การเล่นการเล่นการเล่นไป เดี๋ยวก่อนเออ
สวยพี่บอล ดูคนไว้ดูคนไว้ กลางขึ้นช่วยดิ เอาให้สุดดิพี่บอลวิ่ง
ดูนะดูเพื่อนนะ วางไว้วางไว้วางไว้ คอนเนอร์
พี่บอลดูคนด้วยดูคนด้วย
ขึ้นไปมงดีกว่าตัวสูงขึ้นไปมงไปขึ้นไปมงสูงสูงขึ้นไปมง
หมาคนไว้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูกไป เดี๋ยวทุ่มเร็ว
ทุ่มขึ้นหน้าทุ่มขึ้นหน้า พี่บอลหาที่ว่างดิ
เบานะเบาเบาลูกเบาเบา
ดูคนด้วยดูคนด้วย ไปดีขึ้นไปช่วยพี่บอล ยิง
ให้ก่อนให้ดิ
พี่บอลแล้วลงมาแล้ว
เตรียมลงนะเตรียมถอยด้วยเตรียมถอยด้วย นี่เลยเสาสองเนี่ยได้กดแน่ๆ เนี่ยมุมเนี่ย
ตัวหลังตัวหนึ่ง
เหลี่ยมเนี่ย ถอยด้วย เดินขึ้นไปไหมเดินขึ้นไปเดินขึ้นไป จังหวะสองจังหวะสองจังหวะสองปัดออกมาแล้วไป ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ไปของเราของเราแล้วไปเล่น
กลางอ่ะ เคลียร์ให้ขาดดิ
กล้าออกมาดิ เนี่ยได้บอล
ระวังหลังเข้า ดี ตำแหน่ง เรียกคนหนึ่งพูดดิ ยิงเฮ้ย
กล้าดูบอลตลอด เข้าสิ
เฮ้ย
นี่ ลุ้น ดูกล้า ดูนี่ชิง รับ
ประกบเตะเลย ไปไปไป ยิง เอ้ย
ทุ่ม เอาไหมเอาไหม พลิกให้เร็ว
กล้าไปกล้า
พี่ปล่อยเขาให้ดี
โอ้โหอาจารย์
โอ้โห ส่งสวยแล้วด้วย
กล้าถอยมาก่อน กลางไว้บังไว้บังไว้
กลางอ่ะ กลางคุมเกมให้อยู่ เขาหาบอล
ให้ดิให้ดิ
ให้โอ้ย
กล้า
เข้าเลย บิ๊กบอลเข้า
โอ้โห กล้า ไป
ไอ้โอ
กล้านี่เลย้
ย
เอาบอล
หนักในเกมได้บิ๊กบอล
โต
เฮ้ยใจเย็นหนึ่งตู้ใจเย็น ดูไว้ดูไว้ดูไว้นะตามไปเลยวิ่งตามไป ปล่อยไปปล่อยไปบังไว้เออ
หาที่ว่างดิ
ต่อไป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 เล่นไปดิ
ไปไม่มีนกหวีดอ่ะ
จ่ายบอลให้ถูกดิ ดี ดี
นี่
เอาไว้เอาไว้ใจเย็น
เฮ้ย
ส่งผิดว่ะ
เฮ้ย ดีตามนี่ตาม
ดูบอลดูที่บอล
ดู บิ๊กบอล ไปช่วย
จ่ายเพื่อนดิไม่มีแล้ว
ไม่จ่ายตั้งจังหวะแรกดี
ดี เล่นไปกล้าเล่นกล้าเล่น
ไปลงไป
ดี กล้าเคาะ
เงินขึ้นดิ
อย่ากลัวดิ ได้ออกแล้วแล้ว
โอ้โห
อย่าไปกลัว
ประกบคนเลยประกบคนเลย นั่นแหละสวย
เยี่ยม ไปมาแต่ผมมาเออดีมาก ดูไว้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 ไม่ต้องอย่าพูดอย่าพูดดูที่บอลดูที่บอล เออดูที่บอลเยี่ยมมาก
ทุ่มกินแดนน่ะทุ่มกินแดน ทุ่มกินแดนไปล้อเส้นเลย
เบาๆดิให้เบาใจเย็นอย่าตื่นเต้น เฮ้ยคืนให้มาเอามาเออ เอาขึ้นไปขึ้นได้ แยกมา
ขึ้นไปดิขึ้นไปช่วยกันดิ
ไปเลยนั่นแหละ ขับบอล นี่ ไปบังตรงนี้ก่อนบังตัวนี้ไว้ก่อน
ไปดิบิ๊กบอยขึ้นไปช่วยดิ
ถ้าใจมันสู้กับสูสีอยู่แล้ว ระวังระวัง ไปไปไปดูที่บอลดูที่บอลดี
นั่นละ
ดีใจเย็นใจเย็นเงยหน้ามองเพื่อน
ใจเย็นใจเย็นกินแดงขึ้นไปกินแดงขึ้นไป
ตามตามตาม ดีให้มาดีจับลูกก่อนนั่นแหละใจเย็นเงยหน้า
สวย กลาง
ให้ง่ายดีมาก
โอ้
เพื่อน
สนาม
14ประคองหน่อย กล้าเล่นเคาะบอลอะไรตัวเล็กกว่าเขาไล่ไม่ทันหรอก
สวย ขึ้นไปดิ
ส่งเท้าอ่ะ มันอยู่ตรงหน้าแข้งนี่ มาแล้วก้า
ยิง
ไป
กลับตำแหน่ง
ใจเย็นใจเย็นไม่ต้อง
ดูคนไว้ดูคนไว้ประกบไว้
อย่าดิอย่ากลัวดิอย่ากลัวเข้าดิ
พลิกบอลเข้า พลิกบอลเข้าให้หนักหนักในเกมได้
ดูประกบดิตัวใหญ่อะ
ประกบดิ ตามดิตาม เอาให้หนักในเกมหนักในเกม แยบเข้าไปดิพลิกบอล พลิกบอลเข้าให้หนักหนักในเกม
ทุ่มไปแล้วปันยิงไม้นี่แหละ
นี่ไป ไอ้เชเล่
มาคนไว้ดิมาคนไว้
อย่ากลัวอย่ากลัวอย่ากลัวไป
เข้าไปคนหนึ่ง
ยิงเลยโอ้โหมันไม่รอบอลไม่ดีก่อนนะ
ตำแหน่ง
ดูบอลดูที่บอล ไม่เป็นไรนิ่งๆไว้อย่าช้าอย่าช้าโอเคเก็บบอล แตะ
ตามดิตาม พลิกบอลไม่ทุ่มให้หลังทุ่มหลังทุ่มกลางหลังทุ่ม กินแดนไป
ไปกล้าเลย ไปอย่าไป
เข้าพลิกบอลเข้าให้แรงหนัก พลิกบอลหนักในเกมได้พลิกบอลอย่าแหยง กลางกลาง ดี
สู้ไปเชียร์บอลหน่อยใจมันไม่สู้แล้วมันไม่บอกถ้าว่าใจสู้มันสู้ได้ แพ้ชนะไม่ว่ากัน
สวย กลางถอยไปประกบเอาให้เร็วเร็วเคลียร์ กินแดนไป ดี ให้มาให้มา ไม่เป็นไรลูก เคลียร์ ครับผม <laughs> ครับ <laughs> ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นพี่ปอน สวย ตาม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  ระวังสวยตัวเล็กไป
ดี ดี
นี่สวย
ดีตามอย่าเพิ่ง
นั่นแหละเอ้ย
มั่นใจจังเลย ไม่เอาเดี๋ยวไม่รู้เดี๋ยวใช้ตอน นิ่งไว้ปล่อยไว้ไม่ไหวปล่อยบังไว้บังไว้เฉย
พลิกบอลหาฉีกจังหวะระวัง กลางขึ้นไปช่วยดิกลางอ่ะ
ไปได้ไป เล่นไปยิงเลย
สวยพลิกบอลคือตามขึ้นไป
ช่วยเพื่อนหน่อย
กลางอย่าหาย พลิกบอลหนักในเกมได้หนักในเกม ตัวใหญ่อะ
นี่เคลียร์กันดิให้เสียงกันหน่อย
คนเดียวคนเดียว คนเดียว ทับตำแหน่งกันแล้ว
ดูบอลดูบอล ดูบอลดูบอลฝั่งนู้นไว้ ดีดีง่ายง่ายดิอย่างง่ายดิอย่าไป
ไปเองเลยไปก่อนไปก่อนกระชากไปก่อนนั่นแหละกินตัวไป
เฉยไว้ดีไว้ดีช่วยหน่อยดู โอเค ดีระวังระวังระวัง
สวย ไปก่อนไม่มีโอกาสไปก่อน
ยิง
ตรงออกตัวตลอดไม่ออกซ้ายออกขวาไง ออกซ้ายออกขวาได้หลายได้เนี่ยเกียร์ ดี
ดิ
อยู่แล้วอยู่แล้วอยู่แล้วไปเลยพี่ไป ให้เพื่อนให้เพื่อน
ขึ้นหลัง
อย่ามั่วดิให้เพื่อนก่อน้
โอ ย หลังคืนได้
แล้วเรามีเด็กนิ่งๆไง
ในสนามมาพูดกันบ้างลูก
ไปไล่ไปไล่ไปให้เสียงกันหน่อยครับ นิ่งไว้นิ่งไว้เก็บบอลเฉยๆดูเพื่อนบอล
นั่นแหละสวย
มา
เรียกบอลดิ
เฮ้เพาะ ใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยโอ้ย
สู้หน่อยสู้หน่อย
ซ้ายอะว่างซ้ายว่างตัวหนึ่งอะ
ดี
พี่บอลแล้ว
ช่วยหน่อยช่วยเพื่อน เอาไว้เลย แฮนด์บอลแฮนด์บอลแฮนด์บอลเล่นได้เล่นไปเล่นไป เรียกนี่เบอร์29เรียกเสียงหน่อยใช้เสียง
ดูเพื่อนส่งเลย
ขอไป ไปไปเล่นไปกล้าเลี้ยงดิใส่ดิ
นั่นแหละเอ้ย
ถอยมาถอยมาจ๊อกมา ดูที่บอลดูที่บอลดูที่บอลดีมาก
สวย ไป
ใจเย็นใจเย็น้
โอ ย
ดูที่บอล อย่าเล่นล่างดิ ทุบไปทุบไปหน้าเลย ไป เดี๋ยวเจ็บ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 ดูเพื่อนก่อนดูเพื่อนก่อน
พลิกบอลแยงได้แยงดีๆ
ใจเย็นกล้าเล่นดูทุกคนก่อน อย่ามั่วอย่ามั่ว ใจเย็น คนเดียวคนเดียว อย่าเร็วอย่ารีบให้ ไปไปให้ไปให้ไป
พลิกบอลเรียกดิ
ดูที่บอลดูที่บอลไม่ต้องพูด
นั่นแหละ ดูจังหวะ ดี ไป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 
กล้าเล่นกล้าเล่นเลยกล้าเล่นนี่ สวยสวยสวยกล้าเล่นกล้าเล่นดูบอลดูที่บอล ดูที่บอล ง่ายง่ายง่ายเงยหน้าเงยหน้า นี่กล้าเล่นให้เลย ให้ก่อนให้ก่อน
ส่งดิ
ถอยมาจ๊อกมากลางจ๊อกมา อย่ามั่วอย่ามั่วอย่ามั่ว เงยหน้าไงใจเย็นเงยหน้าเงยหน้า
นั่นแหละเอ้ย
เย็นดูที่บอลอย่าพวด เก็บบอลเก็บบอลเออไปนี่ สวยแล้ว
เอ้ย
ได้
น้องอยู่ในห้อง กล้าไปตรงกลางไปตรงกลางเลยไปตรงกลางต่อบอลตรงกลาง ไปตรงกลาง
เอาเนี่ย เร็ว
ตามพี่บอลยิง สวยฟาว
ไปลูกก่อนไปบังก่อนฟาวไปบังกับลูกฟรีคิกก่อน
พี่บอลเปิดดิ สวยๆใจเย็นๆใจเย็นๆ ดูเพื่อนดูเพื่อน ฟังนกหวีดฟังนกหวีด ไม่เป็นไรสวยสวยสวย
ไปกล้า